สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราวันนี้เราก็จะมารีวิวเหี้ยอะไรวะ อ่ากูเรียกเป็นภาษาไทย อ่า คือเอ่อมีด มีดผ่าตัดหมอ มีดผ่าตัดหมอ ก็ดูแล้วกันชื่ออะไรครับ มันมันชื่อว่าอะไรครับ เออ อันนะความสามารถมันนะก็ เวลาเพื่อนเราเนี่ย อยู่กันเป็นวงวงดงดงเนี่ยแล้วเลือดแม่งมันน้อยแล้วเราไปฮิวให้พวกไม่ทันเนี่ย กดเล่นท่ามันจะเป็นท่าแบบสีไวโอลินนะฮะ แล้วจะมีเนี่ย เอฟเฟกต์มันก็จะมีไอแสงเนี่ย วนอยู่รอบขา แล้วมันก็จะแบ่งเลือด กระจายเลือดให้แก่เพื่อนที่อยู่ในละแวกนั้น จะเลือดของเพื่อนเราก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าในกรณีนี้ ทีมพวกผมไม่มีนะ มีแค่สองคน แล้วไม่สามารถอยู่กันทีมเดียวกันได้ก็เลย รีวิวไม่ค่อย รีวิวให้เห็นได้ไม่ชัด ชุบ ชุบแต่ไออูเบอร์ซอนเนี่ยจะช้ากว่าหน่อยนึงแค่นั้นแหละ ใช่ใช่
I, uh, I do not think we bought enough body bags.
เฮฟวี่ยัง ตาย เฮฟวี่ยังตาย อ๋อ อ่า เอือ